สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาญจนาวดีตุ๊กซ่ามหาเศรษฐีค่ะ วันนี้นะคะช่วงตุ๊กซ่าไหระเบิดนะคะ เมาท์มอยละครที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่กระแสตอบรับดีมากนะคะ ขนาดแค่ มีแบบว่า fitting ตัวละครนะคะ ยังไม่ได้ว่าจะว่ามาฉายนะคะ ก็ใกล้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเปิดกองบวงสรวงนะคะ ถ่ายทำไปแล้วนะคะ คือเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ นำทีมนักแสดงโดย คุณแอป คุณต่อ คุณตู่ แล้วก็น้องริชชี่นะคะ ชื่อละครนะคะก็คือขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ แนวละครนะคะเป็นโรแมนติกดราม่านะคะ วันเวลาออกอากาศเร็วๆนี้นะคะ เริ่มออกอากาศตอนแรกเนี่ยยังไม่บอกนะคะ ทางช่องวันนะคะ ผู้กำกับก็คือคุณสันสีแก้วหล่อค่ะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เตรียมสร้างปรากฏการณ์รักต่างวัย ส่งละครโรแมนติกดราม่าฟอร์มยักษ์นะคะ ขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ กับเรื่องราวความรักปาฏิหาริย์นะคะ ที่ได้นางเอกแถวหน้าของเมืองไทย คุณแอปทักษอรนะคะ มาประเดิมร่วมงานกับช่องวัน สามสิบเอ็ด เป็นครั้งแรกนะคะ ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้องสุดฮอตนะคะ คุณต่อธนภพนะคะ ร่วมด้วยทัพนักแสดงมากฝีมือคับข้างอาทิ คุณตู่ภพพร หมอเหน่งสรันนะคะ น้องริชชี่ออนเนตนะคะ คุณภูริหิรัญพฤกษ์นะคะ คุณอ่ำอมรินทร์ คุณน้ำผึ้งณัฐริกา คุณเต๊ะสตวัฒน์นะคะ คุณนุ่นดารัน คุณนิดาอนิพันธ์นะคะ การันตีผลงานโดยผู้กำกับคนเก่งนะคะ คุณสันสีแก้วหล่อค่ะ เรื่องย่อขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของอรพีนะคะ คือแอปทักษอรนะคะ ที่ต้องสูญเสียสามีคือคุณภาคนะคะ รับบทโดยคุณตู่ภพพรนะคะ จากเหตุการณ์อุบัติเหตุเครื่องบินตกนะคะ ในขณะที่เธอกำลังตั้งครรภ์นะคะ โดยไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้ว การตายของภาคนั้นเกิดจากความผิดพลาดของสวรรค์ค่ะ ทำให้ภาคต้องกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในร่างของทิชง ซึ่งรับบทโดยน้องต่อธนภพนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าภาคจะมีเวลาบนโลกมนุษย์เพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น และหากวันใดที่ภาคไม่ตระหนักในการทำความดี วันนั้นภาคจะไม่มีโอกาสได้พบอรพีไปตลอดกาลนะคะ ซึ่งเมื่อเขากลับมาเกิดใหม่แล้วเนี่ยนะคะ ความทรงจำของเขาก็คือจะถูกลบเลือนไป เขาจะจำได้ยังไงว่าอรพีเนี่ยคือภรรยาเก่าของเขาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามีช็อตที่เปิดตัวออกมาเนี่ยนะคะ ก็คือนางเอกเนี่ยกับพระเอกนะคะ ซึ่งเป็นนักบินด้วยกันทั้งคู่นะคะ แต่ว่าคุณภาคในบทของคุณตู่ภพพรเนี่ยนะคะ เหมือนเสียชีวิตจากการโดนทำร้ายการโดนยิงนะคะ แต่ว่า นางเอกของเราอรพีเนี่ยไม่เชื่อนะคะว่าสามีของเธอได้เสียชีวิตจากไปแล้ว เธอเชื่อมั่นตลอดนะคะว่าความดีจะพาเขากลับมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เธอก็จะไม่ได้บอกลูกที่เกิดมานะคะ ซึ่งรับบทโดยหมอเหน่งสรันของเรานะคะ ชื่อพามนะคะ ลูกลูกของภาคและอรพีเนี่ยชื่อพามนะคะ เขาก็จะคิดว่าพ่อทิ้งแม่ไปนะคะ คืออรพีไม่เชื่อว่าสามีตัวเองตาย ทั้งที่สามีตัวเองตายไปแล้วอะ แล้วก็ไม่ได้บอกลูกว่าพ่อเสียชีวิตแล้ว ทำให้ลูกเข้าใจผิดนะคะว่าเหมือนพ่อทิ้งเขากับแม่ไป และแม่ต้องเสียสละหลายๆอย่างเพื่อพ่อนะคะ ก็ซึ่งปมตรงนี้มันจะแก้ยังไงนะคะ พอคุณภาคเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นความผิดพลาดของสวรรค์เหมือนทำบัญชีผิดพลาดอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ ก็จะมีเทวดามาในร่างของคุณภูรินะคะ รับบทเป็นเทวา ดิฉันก็เดานะคะว่าจะมีช่วงหนึ่งซึ่งต่อธนภพเนี่ยขึ้นไปบนดาดฟ้านะคะ แล้วก็เจอกับภูรินะคะ ซึ่งมาเตือนว่าเหมือนกับเตือนอะไรสักอย่างว่าต้องรีบแล้วนะ เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้ว เพราะว่าจะมีอายุถึงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น เหมือนมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่ติดค้างกับครอบครัวกับคนที่รักนะคะ และมันก็อาจจะผิดพลาดของสวรรค์ยังไงถึงคุณภาคถึงต้องเสียชีวิตถึงต้องจากไปนะคะ เรื่องนี้ก็คือน่าลุ้นมากนะคะ ถึงได้มาขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอนะคะ แล้วเรื่องนี้นะคะก็เอ่อน่ารักนะคะในช่วงที่แบบว่าเป็นรุ่นลูกของเอ่อนางเอกกับพระเอกนะคะ ก็คือจะมีคู่รองนะคะ ก็เป็นพระเอกนางเอกรุ่นเด็กนะคะ ก็คือน้องริชชี่ออนเนตนะคะ แล้วก็คุณหมอเหน่งสลันนะคะ ซึ่งแบบว่าน่ารักมากเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะเราก็รอดูน้องริชชี่นะคะ คือว่าน้องริชชี่นี่น่ารักบทบาทการแสดงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากนะคะ และยังมีนักแสดงชั้นนำอย่างเช่นคุณอ่ำอมรินทร์ คุณน้ำผึ้งณัฐริกา คุณเต๊ะศตวรรษอีกนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาในบทบาทอะไร หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของคุณภาคหรือเปล่า ในเรื่องนะคะจะมีปล่อย teaser ออกมาว่าต่อเนี่ยเขาจะฝันฝันร้ายนะคะ ฝันร้ายว่าแบบว่าเหมือนแบบว่าฝันเห็นคุณภาคเนี่ย ภาคในในที่เป็นตู่ภพพรเนี่ยนะคะ เหมือนโดนยิงนะคะ แล้วก็ตกจมน้ำไปนะคะ ซึ่งที่ชงหรือว่าต่อเนี่ยก็คือจะฝันร้ายแล้วก็แบบว่าไม่รู้สาเหตุว่าทำไมตัวเองต้องฝันร้ายด้วย และขณะที่เวลาที่เขาจะเดินไปเจอนางเอกนะคะ เวลาก็เหมือนกับหยุดเวลาแล้วทุกอย่างไฟก็จะกระปุกกระพริบกระพริบกระพริบแบบว่าเหมือนแบบเหมือนเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะคะ เหมือนไฟวิบวับวิบวับตลอดเมื่อพระเอกนางเอกเจอกันนะคะ แต่เหมือนแบบว่าเหมือนแบบจะเจอไม่เจออะไรอย่างเงี้ย เหมือนฉากที่ต้องทำให้คนดูลุ้นนะว่าเมื่อไหร่จะเจอกัน แล้วก็มีฉากที่แบบบางบางทีเนี่ยพระเอกจะรู้ตัวอยู่คนเดียวแต่คนอื่นน่ะเหมือนหยุดเวลาไว้อะค่ะคุณ ก็มี teaser ออกมา แล้วก็เรื่องนี้ก็เกี่ยวกับว่าเอ่อเกี่ยวกับอุบัติเหตุหรือว่าความเจ็บป่วย เพราะว่าพระเอกนะคะน้องต่อเนี่ยก็จะไปเจอกับคุณแอปที่ในห้องฉุกเฉินด้วยนะคะ ที่โรงพยาบาลโดยจะมีการเข็นเตียงคนป่วยนะคะ ไปยังห้องฉุกเฉิน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าใครป่วยนะคะ ละครก็ทิ้งออกมาให้แบบว่าน่าดูมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า แม่ของเอ่อน้องริชชี่เนี่ยนะคะ ซึ่งริชชี่เนี่ยก็รับบทเป็นไอรดานะคะ กับเอ่อก็เหมือนแบบว่าจะห้ามไม่ให้ริชชี่นะคะเจอกับพามหมอเหน่งสรันนะคะของเราก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะแล้วเหมือนแบบว่าพอคุณพระเอกภาคเสียชีวิตไปเนี่ยก็จะตัดภาพมาในครอบครัวของ เอ่อนางเอกอรพีเนี่ยนะคะก็จะมีคุณอ่ำอมรินทร์นะคะที่รับบทเป็นอิสนะคะเพื่อนของภาคที่จะดูแลครอบครัวของ คุณภาคต่อนะคะซึ่ง เรื่องนี้เราก็คิดว่า ตอนจบเนี่ย ก็น่าจะได้รับการเฉลยนะคะปมนี้จะถูกคลี่คลายแล้วก็ก็จะค่อยๆเฉลยออกมาว่าทำไมนะคะคุณภาคถึง ถึงถูกฆาตกรรมตายตายด้วยสาเหตุอะไรนะคะความจริงก็จะค่อยๆเปิดเผยมานะคะแล้วก็จะลุ้นว่า คุณทีในเรื่องเนี่ยหรือต่อธนภพเนี่ยจะรื้อฟื้นความจำของตัวเองได้ยังไงจะจำ คนรักเก่าได้ยังไงนะคะแล้วก็น่าจะเป็นเพื่อนคือน่าจะเกิดพอพอเสียชีวิตไปก็น่าจะแบบว่าสวรรค์ก็ส่งมาเกิดเลยอ่ะเหมือนน่าจะอายุเป็นเพื่อนเดียวเป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับลูกของตัวเองนะคะก็น่าน่าสนใจน่าดูอ่ะที่ชงก็น่าจะเป็นเพื่อนกับพามนะคะลูกของภาคแล้วก็อรพีอ่ะซึ่งแบบ เอ่อริชชี่นะคะก็จะไปแอบรักเอ่อที่ชงนะคะซึ่งที่ชงก็จะ รักเอ่อแอปใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นภาคเป็นพ่อเป็นพ่อกับชาติมาเกิดก็ต้องไปรักนางเอกก็คือเอ่อแอปทักษอรนะคะซึ่งเป็นแม่ของพามนะคะเพราะฉะนั้นพามก็จะรู้สึกไม่พอใจที่ชงซึ่งเพราะว่าตัวเองก็แอบชอบริชชี่อยู่แล้วนะคะเรื่องนี้ก็จะสนุกนะคะเราก็จะแบบว่ามา อยากจะสืบหาว่าทำไมคุณภาคถึงเสียชีวิตไปนะคะมันเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากนะคะและอีกบทบาทหนึ่งเท่มากแอปอะในมาดของนักบินสาวค่ะคุณใส่ชุดแล้วก็แบบว่าใส่แว่นตาดำลงมาจากเครื่องบินขับเครื่องบินน่ะแอปเธอแสดงได้แบบ เฮ้ยพลิกบทบาทมากแล้วก็ แบบเป็นผู้หญิง strong เป็นแบบว่า แซ่บอะสวยแซ่บเก่งอะซึ่งรวมเลยนะคะเราก็แบบว่าโอ้ยแอบเชียร์แอปว่าเลิศมากๆเลยนะคะเรื่องนี้เราจะพลาดไม่ได้เลยนะคะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะเอ่อ อาจจะแบบว่าเป็นเรื่องเอาเรื่องในอดีตมาทำหรือเปล่านะคะเป็นอะไรที่ แปลงแบบว่าปรับบทมาหรือเปล่านะคะซึ่งอันเนี้ยก็ช่องวันน่ะเขาก็ยังไม่เฉลยออกมานะคะแต่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องติดตามค่ะเรื่องนี้นะคะน่าสนใจมากๆเลยนะคะ มีแต่นักแสดงที่เป็นคลื่นแม่เหล็กทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นห้ามพลาดสำหรับเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะช่องวันสามสิบเอ็ดแน่นอนนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะออกอากาศได้เมื่อไหร่นะคะแต่ภายในเร็วๆนี้แหละค่ะไปดูทีเซอร์มาแล้วนะคะปาฏิหาริย์รักต่างวัยนะคะซึ่งสวยงามมากภาพประกอบทุกๆอย่างนะคะที่ปล่อยออกมาเนี่ยอยากดูอยากดูอยากดูนะคะ <laughs> อยากดูมากเลยนะคะ ถ้าใครนะคะรู้เรื่องอะไรใหม่ๆนะคะก็คือตอนนี้ตุ๊กซ่าก็มาคุยเมาท์มอยไปก่อนแต่ว่าถ้าเกิดได้ความคืบหน้าหรือว่าเรื่องอะไรมันๆนะคะตุ๊กก็จะมา spoil เมาท์มอยคุยกับเรื่องนี้อีกครั้งนะคะเพราะว่าเรื่องนี้ใหม่จริงๆนะคะก็เลยอยากจะมาแจ้งข่าวให้ทุกคนได้ทราบนะคะว่ามันกระแสแรงมากอยากจะให้ทุกคน ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะและเมื่อละครเผยบทหรือว่าในพันทิปในอะไรที่มีความคืบหน้าแล้วนะคะตุ๊กซ่าก็จะนำมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังอีกครั้งแน่นอนค่ะวันนี้นะคะตุ๊กซ่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะถ้าเพื่อนๆอยากให้ตุ๊กซ่าเอาละครเรื่องไหนนะคะที่เพื่อนๆชอบนะคะมาคุยมาให้ติดตามนะคะตุ๊กซ่าก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วถ้าอยากจะเสนอแนะว่าตุ๊กซ่าจะต้องพูดยังไงบางทีปากอาจจะยื่นไปไหมหรือว่าเป็นแบบนี้ชอบแล้วนะคะก็อยากจะบอกว่าเนี่ยคือตัวตนของตุ๊กซ่านะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะได้เปิดรับนะคะเอ่อเปิดอ้อมอกอ้อมใจเมตตานะคะแม่ตุ๊กซ่าไหระเบิดคนนี้ด้วยนะคะอาจจะดูเฉมเบ้อป้าๆบ้างนะคะก็ให้โอกาสป้าได้มีที่ยืนในวงการยูทูบเบอร์เมืองไทยด้วยนะคะวันนี้นะคะตุ๊กซ่าไหระเบิดก็ต้องกราบลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอลาค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย